สวัสดีครับทุกคนครับ ผมดรมินนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Night Shift Talk ศูนย์ศูนย์สอง นะครับผม ครั้งที่แล้วเนี่ยมิ้นได้ทำคลิปเกี่ยวกับตารางเวรแพทย์ที่ใช้ Google Sheet เป็นตัวจัด โดยที่ยอดวิวพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ผู้ชมได้คอมเมนต์มาว่าทำแบบจัดตารางเวรพยาบาล ห้าสิบ คนได้ไหมคะ ทำได้ครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ ไปดูกันเลยครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นตารางเปล่านะครับผมที่ผมทำเสร็จไปแล้วใส่สูตรเสร็จไปแล้วนะครับผมเริ่มต้นอันแรกเลยก็คือวันที่ก่อนนะ สมมุติแล้วกันนะว่าเราจัดเวรเดือนมิถุนายนนะครับผม วันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยเป็นวันพุธ ก็ใส่วันพุธ เวทแล้วก็วันพฤหัส Tuesday Thursday แล้วก็ลากครับผม โดยตรงสูตรนี้หมอมินจะใส่สูตรสีเทาตรงวันเสาร์อาทิตย์ไปเรียบร้อย แต่ถ้าเกิดว่าในเดือนนั้นมีวันหยุดวันอื่นอีก ก็สามารถ fill in วันหยุดได้ที่ตัว fill color นี้นะครับผม แล้วก็เลือกสีได้นะครับ ต่อเลยนะครับผม ช่องนี้ก็คือตัวย่อที่เราใช้ในสูตรในตารางนี้นะครับ ก็จะมีเช้าบ่ายดึก เช้าบ่ายเช้าดึกบ่ายดึก ส่วนวัน off ก็ให้เว้นว่างไว้นะครับเรามาดูการทดลองใช้กันเลยดีกว่า คนแรกคุณกัญญนา เช้าบ่ายดึก เช้าบ่าย เช้า ดึกบ่ายดึก อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวเช้าบ่ายเนี่ยเป็นสีแดงขึ้นมา เพราะว่าหมอมิ้นกันไว้ครับ เข้าใจว่าในหลาย ๆ โรงพยาบาลน่าจะเป็นเหมือนกัน ก็คือคนที่ลงเวรดึกเนี่ยห้ามอยู่เวรเช้าต่อนะครับผม เพราะว่าตัวนี้กลายเป็นสีแดงเพราะว่าก่อนหน้านั้นในวันศุกร์เนี่ยคุณกัญญาเนี่ยได้ไปเวรดึกครับผม เพราะงั้นต่อเวรเช้าไม่ได้ และยิ่งต่อเช้าบ่ายเนี่ยยิ่งไม่สมควรเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าวันนี้ไม่ใช่เวรดึก วันนี้มันเป็นเวรบ่าย ช่องนี้ก็ไม่แดงครับ เพราะงั้นผมทำไว้หมดแล้ว ก็คือสมมติดึกต่อเช้าไม่ได้นะครับผม ทุก condition ไม่ว่าจะเป็นดึกเดียว บ่ายดึกหรือเช้าดึกก็ต่อเช้าไม่ได้ทั้งนั้น นี่คือตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ใส่สีเป็น auto ไว้หมดแล้วนะครับ เพื่อที่จะได้ดูแล้วไม่ลายตาและเป็นสีพาสเทลดูแล้วสบายตา อ่ะ จะเห็นได้ว่าหลังจากเราใส่ตัวเวรลงในตารางแล้วเนี่ย ตัวตารางที่เขียนว่านับจำนวนเวรก็จะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับผม ตอนนี้คุณกัญญาอยู่เวรเช้าไปแล้วสามเวรบ่ายไปสามเวรดึกไปสามรวมกันเป็นเก้าอ่ะโอเค ทีนี้มาดูช่องขอวัน off บ้างครับผม ขอวัน off เนี่ยให้ใช้วัน off ว่า off นะครับผมตั้งสูตรไว้อย่างนี้สำหรับคนที่อยากจะใช้ตัวอักษรตัวอื่น ตัวอักษรตัวเดียว อย่างเช่นตัว x เพื่อความง่ายในการจัดตารางเนี่ยก็ได้ครับผม ก็สามารถที่จะแก้สูตรได้โดยหมอมินจะทำคลิปแยกทีเป็นคลิปเกี่ยวกับ conditional formatting ซึ่งจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ครับผม แล้วคุณสามารถเข้าไปดูได้ในภายหลัง อ่ะ สมมุติว่าคุณกัญญา วันที่สี่ ห้า หกนี่เป็นวัน off ใช่ไหมสมมติว่าเขาขอไว้ก็คือ off อ่ะ เห็นไหมว่าเมื่อพิมพ์คำว่า off ทันทีปุ๊บ ก็จะขึ้นเลยหนึ่ง ก็คือวันที่สี่ มีคนหนึ่งคนได้ขอวัน off ไว้ และคุณกัญญาณาได้ขอวัน off ไว้แล้วหนึ่งคน ทีนี้ สี่ ห้า หกปุ๊บอ่ะเห็นไหมวันที่ห้ามีคนขอหนึ่งคนไม่หกขอหนึ่งคน คุณกัญญาณาขอแล้วสามวันเป็นต้น สมมุติว่า ขอกันสิบห้าคน ด้านวันที่ก็จะนับให้ นะครับ โดย สีของวันที่ขอเวรก็มีการเรียงด้วยนะครับผม และตรงนี้ก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตัวเลขมันไม่เหมือนกัน สีก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้มีประโยชน์ยังไง วันไหนที่ขอ off ไว้ แต่มีการจัดตารางเวร วันนั้นจะแดงขึ้นมาครับ เป็นตัวเตือนคนจัดเวรครับ จะได้จัดเวรได้ง่ายครับ ทีนี้ถ้าทุกคนขอ off กันคนละห้าวัน มาดูในฝั่งของ วันที่แถวนี้กันบ้าง จะเห็นได้ว่าเนี่ย มันทำให้ดูง่ายว่า วันไหนที่คนขอ off เยอะ แล้วน่าจะเป็นวันที่มีปัญหาและต้องไปคุยกัน ยกตัวอย่างเช่น วันที่เจ็ด วันที่แปด วันที่เจ็ด สิบเอ็ด วันที่แปด วันที่สิบสี่ วันที่สิบแปด อย่างเงี้ย มีคนขอ off วันหนึ่งเกินสิบคน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ในหนึ่งวันเนี่ยมีคน off ได้กี่คนนะครับ คนจัดเวรก็จะได้รู้ แล้วก็จะได้บอกน้องๆคนที่ off ก็ต้องมาคุยกันว่าใครจะยอมเสียสละไม่ off วันนั้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่คุณกัญญานาเนี่ยขอ off วันที่ เจ็ด แปด แล้วคนจัดเวรนำไปใส่เวรวันที่เจ็ดวันที่แปดอ่ะก็ลบออก พอลบออกปุ๊บก็หายแดง ใช่ไหม ลบออกก็หายแดงอ่ะโอเค ก็ไปจัดเวรวันอื่นนะครับ ก็ไปดูตารางที่ทำไว้เป็น dummy เนี่ยลืมใส่วันขอ off อ่ะทีนี้ก็จะเห็นได้แล้วว่าเฮ้ย pattern ที่เราจัดไว้เนี่ยมันไม่ตรงกับที่น้องเขาขอ off ไว้อ่ะแล้วก็มานั่งไล่แก้ทีละตัวก็ได้ โอเค อันนี้วันที่แปดถึงเก้าใช่ไหมอ่ะแปดถึงเก้าก็ลบไป คนจัดเวรก็ลบไปครับ อันนี้ก็คือระบบเตือนคนจัดเวรว่าน้องเขาขอ off วันนี้ไว้ นะครับอะไรประมาณนี้จะได้ดูง่ายไม่ตาลายนะครับ มีระบบนับวันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระบบนับจำนวนเวรนะผมจะเห็นได้ว่าเนี่ยอยู่เวรเช้าสิบเวร พอเริ่มเป็นเก้าเวรแปดเวรเจ็ดเวรห้าเวรหกเวรเนี่ยสีมันเปลี่ยนนะเนี่ยไล่สีด้วยว่าใครอยู่เวรไหนหนัก ใครอยู่เวรไหนมากกว่าเพื่อนนะ แล้วก็จำนวนรวมเวรเนี่ยก็เหมือนกัน ถ้าสีถ้าจำนวนรวมไม่เท่ากันสีก็จะอ่อนลงนะจำนวนมากสุดก็จะเข้มสุดอ่าไล่สีไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับฟังก์ชันของตารางจัดเวรสำหรับคน ห้าสิบ คนก็คงประมาณนี้ ถ้าเอาไปใช้ก็คงเริ่มต้นจาก ตารางเปล่าๆที่ไม่มีอะไร แล้วก็ ใส่ชื่อใส่วันเออเวลาน้องๆพิมพ์ขอวัน off มาในไลน์ ก็แค่เอาวัน off มาลงในตารางขอ off จะได้รู้ว่าวันไหนขอ off นะครับผม แล้วก็ รู้ว่าวันไหนมีปัญหานะครับ แล้วก็รู้ว่าใครยังไม่ขอด้วย เพราะว่ามันจะมีนับจำนวนวันที่ขออยู่ โอเคไหมทีนี้ถ้าที่อื่นใช้ระบบเวรแบบอื่น เช่น day night หรือใช้ตัวย่ออื่น คุณต้องไปดูคลิปเพิ่มเติมนะครับ ที่เกี่ยวกับการทำสูตรนะครับผมอันนี้เป็นคลิปสั้นๆ สอนการใช้ตารางนี้โดยสำเร็จรูปสำหรับคนที่ไปเวรเช้าบ่ายดึกเช้าบ่ายเช้าดึกบ่ายดึกเท่านั้นสำหรับตอนนี้ถ้าแก้สูตรไม่เป็นนะครับโอเค ช่วงของแถมนะในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการทำใบที่เรียกว่าตาราง assign ใช่ไหมเป็นตารางว่ามีใครขึ้นเวรบ้างด้วยเป็นอีกใบหนึ่งพบว่ามีปัญหาในการลอกชื่อคนโดย manual ก็ต้องลอก ถ้าใครใช้ตารางนี้นะครับหมอมิ้นทำระบบเลือกคนที่อยู่เวรเช้าวันนั้น คนที่อยู่เวรบ่ายวันนั้น คนที่อยู่เวรดึกวันนั้น ไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ แท็บด้านล่างนี้ดู อันนี้ก็คือจะลิงก์กับตารางเวรหลักตารางเวร dummy นี้เลยนะครับ เห็นไหม วันที่หนึ่ง เวรเช้าคือคุณกัญญนา ถ้าเกิดว่าหมอมิ้นลบอันนี้ออกไปปุ๊บคุณกัญญนาก็หายไป อันนี้คือลิงก์ไว้แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ดูว่ามันจะใช้งานยังไง อ่ะเราใส่เช้ากลับไปเหมือนเดิม อ่ะ คุณกัญญนาก็กลับมา ชื่อก็กลับมาใช่ไหม เราจะใช้งานยังไง สมมติวันนี้คือวันที่หนึ่งมิถุนาแล้วเราอยากจะทำตาราง assign ว่า วันนี้ใครอยู่เวรเช้าบ้าง วันนี้ใครอยู่เวรบ่ายบ้าง วันนี้ใครอยู่เวรดึกบ้าง ให้ทำอย่างนี้ครับ ให้เลือกแถวนั้น แล้วเลือก filter create a filter ครับ แล้วก็ลบ blank ออกครับ ก็คือช่องว่าง ตุ่มเรียบร้อยครับ คนที่อยู่เวรเช้าวันนั้น ชื่อก็มาตรงนี้เลยครับ เพราะงั้นสามารถที่จะ copy แล้วก็ไปแปะลงในตาราง Excel อีกไฟล์หนึ่งได้เลย เข้าใจไหม ถ้าเราก็กด remove filter ออกก็กลับไปอยู่สภาพเดิม เช่นกัน ถ้าทำวันที่สองก็ใช้ฟิลเตอร์ แล้วก็ เอา blank ออก เอาช่องว่างออก ก็จะมีคนที่อยู่เวรวันนั้นขึ้นมา เท่านั้น แล้วคุณก็ copy ไปใส่ตาราง assign ของคุณ ได้เลย ทำเช่นเดียวกันกับทั้งเวรบ่ายและเวรดึก ซึ่งหมอมิ้น ลิงก์ไว้แล้วกับตาราง dummy ไม่ได้ลิงก์กับตารางเวรเปล่า โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเอาไปใช้ คุณใช้ตารางที่เขียนคำว่า ตอนผมแจกผมจะลบ ตารางเวรเปล่าไปแล้วกัน แล้วตาราง dummy นี้คุณก็ไปดูไปศึกษา ไปลองนั่งลบแต่ละตัว ลองเพิ่มแต่ละตัว และตอนจะเอาไปใช้ คุณก็แค่ลบข้อมูลออก แค่นั้นเอง เท่านี้ งานที่ น่าเบื่อก็คือการลอกชื่อลงตารางเวรก็จะเป็นงานง่าย ทำใบ assign หนึ่งใบ เสร็จได้ภายใน ห้า นาที ไม่ต้องนั่งส่อง ไม่ต้องนั่งปวดหัวนั่งดูนั่งลอกนั่งคัดลายมือ ดีไหมครับ ถ้าคุณเป็นหมอคุณอาจจะสนใจการทำคลิปตารางเวรที่ผมจะใส่ไว้ตรงนี้นะสำหรับวันนี้ Night Shift Talk ศูนย์ศูนย์สอง จัดตารางเวรพยาบาล ห้าสิบ คนง่ายๆ ด้วย Google Sheet จบแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Doctor Mint ด้วยนะครับ เป็น Channel กำลังโต การ Subscribe สำคัญกับ Channel ที่กำลังโตมาก นะครับ เพราะมันจะทำให้คนได้เห็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์นะครับผม ขอบคุณมากครับ